ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เอาใหม่ดีกว่า โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MCK Gamer อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Blox Fruits กับปิงที่จะมหาศาลในเวลาข้างหน้า ผมก็อยู่ที่เกาะเลเวล 60 ไอดีนี้ผมก็ได้ไปซื้อมานะ ก็ราคาไม่แพงมาก ประมาณสัก 20 วอล แต่เขาลดให้เหลือ 15 วอลนะ ซึ่งผมก็เอามาฟาร์มเพราะว่าหลาดอีกหลาดหนึ่งผมได้เอาไปขายแล้วเรียบร้อยครับ เราจะไปเกาะกลาง ซอเกิด เนี่ย ซอเกิด ไม่ใช่คนละซอนะ ไม่ใช่จิ๊กซอนะ บอสซอ เปิดคลิปมาก็ตีบอสซอ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ 1 ทุ่ม 23 นาที นี่คือเวลาที่ผมอัดอยู่ ณ ตอนนี้ ก็มีคนมาตีแล้วเรียบร้อย ใช่ไหม โอเค ใช่ นี่ โอ้ ผลได้มันเล่นยากจังวะเนี่ย โอ้ ไปได้ ผลเกิดแล้วมั้ง 1 ชั่วโมงละ 1-2 ชั่วโมงผลน่าจะเกิดแล้ว วิ่งหาผลแป๊บ ไปดูเกาะสตาร์เตอร์ก่อน อ๋อ เกาะสตาร์เตอร์ คือจะมีผลเกิดไหมเนาะ โอเค ไม่น่าจะมี งั้นไปดูเกาะเวล 10 เลยละกัน เวล เอ้ย เกาะลิง ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาผลเกิดตอนไหนนะ คนที่แบบเดินไปถ้าคือเจอผลก็คือเก็บ ไม่เก็บก็กิน ไม่กินก็ไปลงน้ำ ให้ปลากิน ปลาอยากใช้ผลปีศาจไง ก็เลยให้เกียนไป ดาบแชงก็ลืมเควสไปหมดแล้วว่าต้องทำอะไรมั่ง แล้วก็มีคนที่แบบเลเวลน้อยๆ มาฟาร์มนะ เกาะนี้ เดี๋ยวถ้าไม่เจอผมก็จะช่วยฟาร์มสักแป๊บแล้วค่อยกลับ ช่วยเขาฟาร์มเลยแล้วกันนะ อุ้ย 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 เด็ดปิง ปิง ปิง นี่ไง ปิง นี่สินะ พลังปิง ช่วย ไอ้หนูช่วย โอ้ ได้เวลอะไรวะเนี่ย เจ้าหนูมันช่วย มีใครช่วยเราไปปะ โอเค น่าจะไม่ผลเราไปเนี่ย ก็ต้องไปดูก่อนนะ ยังไม่ได้ดูเกาะทหารเรือเลย โอ้ พลาดแล้ว พลาดแล้ว โอ้ย โอ้โห ไม่เกิด ที่นี่ไม่เกิด อุ้ย หวัดดี เจ้าทหารเรือสุดเอเพ็ก เจ้าไม่ทำอะไรข้าสินะ โอเค งั้นข้าก็จะไม่ทำอะไรเจ้า เพราะข้าเลเวลน้อยมาก ถ้าข้าเลเวล 900 ข้าจะตบเจ้าอย่างมาก ฟาร์มเลยละกัน เวลาละ คลิปนี้ก็จะประมาณสัก 7 นาทีก็ไม่ตัดนะ ขี้เกียจตัด ตัดต่อมันเสียเวลา โอเค เดี๋ยวรอมีเวลาก่อน ผมก็ต้องไปเล่นเกมอื่นกับเพื่อนๆ โอ้ย ยิงยากจัง Come on, man. โอ้ย โอ้ย ปิดนี่ก่อนแล้วนะ จิ้ว จิ้ว ปิ้ว โอ้โห ปิง ปิง นี่มันปิงมันมหาศาล ปิงอะไรเยอะขนาดนี้
ปิดพัดลมหรือยัง
มาเทพเลยนะ ปิดแล้วครับ จ้วง
ถ้าเป็นนั้นเราโทรบอกยายนอนหลับ
ครับ บุญละครับ
เราโทรบอก
อุ้ย ปิง ปิง โคตรปิงเลย ตายแล้ว ตายยัง ตายแล้วแหละ เดี๋ยวปรับกราฟิกแบบออโต้แมกเนติกน่าจะดีสุด มันจะปรับภาพตามอินเทอร์เน็ตของคุณมั้งนะ ไม่แน่ใจ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย จะพูดไปงั้นๆ เพื่อทุก ไม่ปิง เหมือนทุกคนไม่ได้มานั่งดู Blox Fruits นะ มานั่งดูปิงเว้ย ดูปิง แน่ เย็ดเค เย็ดเค แม่งเดี๋ยวกูได้แกฆ่าแม่งเลย ไอ้เบก ปิงสุดเอเบก ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็น่าจะเป็นเสียงพัดลมนะ แล้วก็เสียงกระดาษพลาสติก โคตรปิง ปิงจนไม่รู้จะปิงยังไงแล้วเนี่ย หายเถอะ หายเถอะปิงเอ้ย เล่นเกมอื่นมันไม่ปิงนะ เพราะมาเล่นเกมนี้ แล้วพออัดคลิป พอไม่อัดคลิป อื้อหือ ลื่นปื๊ด และเมื่อพออัดคลิป นี่คือสภาพ นี่ดูทำ ดูมันทำ อีพิกจริงๆ ผมกระโดดได้สูงสุดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เก้ารอบ แค่เก้ารอบเอง อาจจะเกี่ยวกับเวลด้วยก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชึบ โอ้โห ปิง โอ้โห 4,900 โอเค ขอเกามือไว้ ขออนุญาตเกามือนะ คัน จะตัดไปตอนที่หายปิงเลยละกันนะ โอเค ตอนนี้ปิงก็เริ่มหายแล้วนะ ยิงไอ้พวกนั้นได้ไหม โอเค ยิงได้แล้ว โอเค หายปิงแล้ว อุ้ย อุ้ย ก็ดูไว้นะครับ คนโหดเขาก็เวลเยอะแบบนี้แหละน้องๆ ว้าว ใจเย็นนะ เอ้ย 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 ปิงอีกแล้ว อีกแล้ว กว่าจะได้แต่ละตัวค่าหัวคงจะเหลือศูนย์แล้ว โอเค ตายหนึ่ง ไม่ค่อยสนผลสักเท่าไหร่ เพราะยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว หนังสติ๊กก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ไหนบอกไม่สนผลวะ โอ้ หายไปไหนวะเนี่ย มันคงจะกลัวผมแบบขี้หดตดหายไปแล้วแหละ มันคง โอ้ย กลัวบ้านเลยแล้ว กลับมาเร็ว บอทบอกกลับมาเร็ว บอทบอกกลับมาเร็ว บอทบอกว่าคิดถึงก็ไม่บอก ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บบอท รุมมัน รุมมัน ในการพากย์เสียงแบบคนไม่มีอะไรทำ เออ ปกก็ทำ เอ้ย ปกก็เริ่มทำเป็นแล้วนะ ปก หรือทำเป็น หรือทำยังไม่เป็นวะ งั้นปงปงปกปึกไว้ทีหลังละกัน สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกคนก็คงจะได้นั่งดูปิงไปเรื่อยๆ ก็ขอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เอ้ย กด เอาใหม่ละกัน เอาใหม่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนของช่องของผม เป็นช่องเล็กๆ นะครับ ก็อย่าดราม่าเลยนะครับ ก็คลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย ไปฟาร์มต่อละกัน